ปีหน้าเนี่ยราศีไหนที่จึ้งราศีไหนที่ต้องระวัง
อืม ราศีแรกที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนั่นก็คือยิ่งใช้เงินเกินตัวน่ะกระเป๋าฉีกได้เป็น6ราศีที่ดีมากๆในปี 2565 นะคะริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็ปังแล้วก็บอกเลยว่าปากพารวยปีนักษัตริย์มี4ปีที่ต้องชงนะคะ
แม่ตอนนี้คนใกล้ตัวหนูใช้กันหมดมีหนูที่ยังไม่ใช้เพราะว่าหนูอะอยากมาทราบความจริงจากแม่ว่าใช้แล้วมันปังแล้วมันจึ้งแล้วมันดียังไง สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้แสกแล้วนะคะกับรายการสุดปังพลังมูค่ะวันนี้เราก็อยู่กับแม่ต๊อกแต๊กนะคะแม่ต๊อกแต๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยแม่เราเจอกันแล้วแต่มันเกิดเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่เราต้องออกไปจากรายการกระทันหันจริงๆตอนแรกอะแม่หนูก็ยังปกตินะแต่พอขึ้นรถมาเนี่ยหนูมีอาการปวดหัวหนูก็ทานยาไมเกรนที่เราเคยกินปกติเข้าไปแม่เชื่อไหมคะว่าตอนที่ก้าวขาเหยียบลงมา
ค่ะ ใช่ ยังไงเนี่ยแล้วสิ อืม อืม อืม
แม่หนูแบบปวดหัวมากเราเริ่มมองอะไรพร่าเบลอมากในใจตอนนั้นก็คือรีบบอกกับทีมงานว่ารีบถ่ายเถอะหนูว่าจะซีเรียสมากเวลาแบบลูกค้าหรือว่ามีคนถ่ายด้วยอะแม่หนูจะเกรงใจมากเสร็จแล้วก็รีบมาถ่ายกันเราก็นั่งถ่ายกัน
อืม อืมเออเออเข้าใจ อืม อืมนั่งถ่ายกันไปปกติ
แม่ใช่ไหมตอนนั้นน่ะหนูเริ่มมองอะไรไม่เห็นละทุกอย่างเริ่มเป็นสีขาว
อืม อ่ะ
แม่ค่ะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ได้ค่ะ
หนูจะอาเจียน
ไปไปไป
แล้วหนูก็ไปเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นก็อาเจียนแล้วก็ฟุบลงไปเลยแล้วใจก็สั่น
อืม อืม ก็เข้าแอดมิดเลย
แอดมิดไปเลย
อืม
อันนี้คือถ้ามองในเรื่องของคุณหมอบอกก็คือเป็นไมเกรนแต่ว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยเป็นแบบนี้แต่ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่เราไปเจอกันมา
อืม ใช่
ก็เลยทำให้เราแบบหนูเชื่อว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่วันนี้เราก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเคลียร์ตัวเองมาหมดแล้ว
ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างเออ ใช่ค่ะ เพราะจริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้งแม่เองแล้วก็มิวกี้เองอ่ะมีความเชื่อเรื่องของพระแม่
มากๆสังเกตชุดจะสวย accessory
เออ จะมีอะไรอย่าง
จะสวยเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ค่ะลูกทางนี้เยอะกว่าค่ะบุการีอะไรมาหมดนะคะ
แม่เริ่มมาบูชาองค์พระแม่อุมาได้ไงคะ
ตั้งแต่อายุ 19-20 นะคะตอนนั้นก็คือเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาฝึกงานในกรุงเทพแล้วก็เหมือนพี่คนหนึ่งอ่ะเขาก็แนะนำให้ไปไหว้วัดแขกกันก็ไปไหว้ปกติครั้งแรกเลยขอองค์แม่แบบอยากเป็นผู้หญิงเหมือนองค์แม่เพราะตอนนั้น
ค่ะ
feeling รู้สึกว่าองค์แม่สวยแล้วสุดท้ายนะมิวกี้รู้ป่ะแม่ก็ได้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลศัลยกรรมอย่างหนึ่งแล้วก็ได้แปลงเพศฟรีแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นคนดังนะ
โอ้ขนลุกแม่
ปี 52อ่ะแปลงเพศก่อนฟรีผ่านมาอีก 2-3 ปีปุ๊บตัดสินใจรับมาเป็นหมอดูปี 55 ปุ๊บได้หน้าอกฟรี
โอ้
ผูกพันกับองค์แม่มาเนี่ยก็น่าจะประมาณโอ้ย19 ปีแล้วสิอืม
ค่ะแม่คือของหนูนะแม่ตอนนั้นน่ะหนูว่าไม่รู้เลยก็มีคนมาทักหนูว่าหนูว่ามีองค์ผู้หญิงคนนึงอะสวยๆอยู่กับหนูหนูก็อ๋อโอเคก็คิดว่าเขาก็คงเหมือนนิทานปรำปราก็คงพูดไปเรื่อยก็โอเค
อืม อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเพื่อนหนูที่ได้ยินด้วยกัน2คนได้ยินแล้วมันขำมันไม่เชื่อเพื่อนบอกว่าเพื่อนน่ะหลับอยู่แล้วหันมา
อืม อืม
มองหนูอะแต่ไม่ใช่หนูเป็นผู้หญิงคนนึงผม ยาวแล้วหน้าสวยมาก
อืม อืม
เพื่อนบอกว่ามันตกใจมากมันกลัวมากมันก็เลยแบบลองลืมตาขึ้นมาใหม่ก็สรุปก็คือหายไป
อืม อืม
ส่วนอีกคนนึงที่มันก็แบบจริงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นผู้หญิงมานั่งอยู่ที่ปลายเตียงแล้วผมยาวอยากโศกยาวมากๆอันนั้นก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นตัวเราเองตอนนั้นหนูก็ยังยอมรับว่าไม่ได้รู้จักองค์เทพหรือองค์พระแม่อะไรดีนะคะรู้จักแต่พระพิฆเนศเพราะเราเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เราเป็นลูกพระพิฆเนศอยู่แล้วเรานับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วไม่รู้เลยว่าพระแม่อุมาคือแม่ของพระพิฆเนศหรือเป็นใคร
อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมใช่ใช่
ไม่รู้จริงๆก็มีเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นหนูน่าจะอายุประมาณ18ปีเหมือนกันค่ะแม่หนูเดินไปร้านขายยาซึ่งเขาเรียกว่าคลังยาร้านขายส่งนะคะก็ไปซื้ออยู่ดีๆตรงนั้นไม่ใช่แถวบ้านตัวเองเลยหนูก็เดินเข้าไปในร้านทำผมร้านหนึ่งอันนี้เรื่องนี้แปลกจริงๆเหมือนโดนเรียกเข้าไปแม่เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงผิวแทนหนูจำได้ผิวแทนแล้วก็ผมยาวเขาก็ถามหนูว่าอ๋อมาแล้วเหรอหนูก็เลย
อืม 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 อืม
เอ้าเขาคุยกับใครอะ
อืม
หนูก็อ๋อค่ะมาแล้วค่ะแล้วข้างหลังเขานะแม่เป็นองค์เทพซึ่งจะมีพระพิฆเนศมีพระแม่อุมามีหลายองค์มากแม่อยู่ข้างหลังเขาก็บอกหนูบอกว่าเราอ่ะเป็นคนมีของนะแล้วก็เวลาที่นับถืออะไรอ่ะอย่าสักแต่ว่าจะไหว้นะ
มีทุกอย่างอืม อืม อืม
ต้องศรัทธา
อืม
หนูก็อ๋อค่ะก็เป็นเรื่องที่สองละที่เหมือนเราเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเรามีบางอย่าง
อืม เรามีบางอย่าง
ก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนจนมีครั้งหนึ่งเพื่อนชวนไปงานวัดแขกแม่นวราตรีจำได้ว่าตอนที่เขาแห่พระแม่มาเนี่ยมันสวยมากเลยแม่มันอลังการเขามาปามะพร้าวอะไรกันตอนนั้นนะคะหนูก็ยกมือไหว้หนูก็ขอว่าพระแม่คะหนูขอให้หนูอ่ะมีงานเยอะๆแล้วก็ให้ใครเห็นหนูก็เอ็นดูหนูนะแม่ใช่ไหมวันถัดไปโทรศัพท์ก็เข้างานเข้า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 เสร็จหนูก็ไปงานงานหนึ่งในระหว่างที่ขอนะแม่เจ้าของงานเขาก็บอกหนูว่าไอ้น้องคนนั้นอ่ะเดินมานี่ซิที่หน้าแขกๆอ่ะหนูก็แบบใครวะก็นั่งเฉยๆเราอ่ะทำไมไม่เดินมาล่ะ
อืม เออ อืม ใช่ อืม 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 อืม
หนูก็ได้งานจากเขาเนี่ยเป็นหลักหมื่นเลยนะตอนนั้นแบบจำได้ว่าดีใจมากแต่หนูแค่งงว่าทำไมเขาถึงเรียกหนูว่าไอ้หน้าแขก
หน้าแขกแต่จริงๆก็ต้องบอกว่ามิวกี้อะมีความละไม้เหมือนกันนะแบบหน้าน่ะนึกออกไหมก็คือจะมีความแขกมีความอะไรผสมแล้วก็แบบมีความทรงพลังแต่ว่าเราอะมีอะไรบางอย่างเหมือนกันอีกแล้วเพราะนี่ก็นาฏศิลป์อันนี้ก็นาฏศิลป์ของแม่เนี่ยจะเป็นลักษณะว่าไปงานที่นครศรีสมัยก่อนเนี่ยก็คือเรานั่งเครื่องบินไปแล้วที่พี่คนที่ไปด้วยเนี่ยคือเขาเป็นร่างทรงแล้วพี่คนเนี้ยก็เหมือนบอกว่าเห็นเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เดินเข้าห้องเนี่ยมาเอากุญแจห้องกับเขาอะเข้าโรงแรมเขาเดินหันหลังกลับปุ๊บอะเขาบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วเป็นชายผ้าสีเหลืองแดงเพราะเขาบอกว่าเป็นองค์ที่ใหญ่มากเขาอะเป็นร่างทรงที่เขาไม่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นใคร
โอ้หนูขนลุก โอ้หนูขนลุกแม่
ถ้าใครไม่ได้สัมผัสเองอาจจะไม่เชื่อก็ไม่ผิดแต่พวกเราสองคนอะเราเชื่อแบบเกิน
จริงจริง
100% เพราะว่าเราทัชน่ะเราเหมือนเราขอแล้วเราได้บางคนไปขอแล้วไม่ได้บางทีมันก็อยู่ที่บุญกรรมของแต่ละบุคคล
ค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะเราลงมือทำถ้าเราขอแม่แล้วเรานอนอยู่เฉยๆเราก็ไม่น่าจะได้อะไรนะคะเราก็ลง้มือทำด้วย
ถูก อืม เออ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได ก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ต๊อกแต๊กอยู่กับเราทั้งทีแล้วดูแม่นขนาดนี้นะคะแม่ขาช่วยชี้เป้าชี้ทางให้กับแฟนๆของมิวกี้หน่อยค่ะแม่ว่าปีหน้าเนี่ยราศีไหนที่จึ้งราศีไหนที่ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม ราศีที่ต้องระวังนะคะในปี 2565 มันก็มีอยู่ประมาณสัก 3-4 ราศีแหละ ราศีแรกที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด นั่นก็คือราศีพฤษภที่ต้องระมัดระวังคืออะไร มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับตัวคุณ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยการจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้มากๆไม่งั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะพังบางทีฟังแล้วเนี่ยตกอกตกใจไปก็ได้แต่ว่าไม่ต้องสติหลุดตั้งสติดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ให้
อ่า ใช่ โอเค
ราศีต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือราศีมีนก็ต้องบอกก่อนว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยจึ้งในเรื่องของการเงินในปี 65 ดังนั้นเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังยิ่งใช้เงินเกินตัวน่ะกระเป๋าฉีกได้มีเกณฑ์กระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกนะราศีมีนเนี่ยคือเรื่องเงินราศีต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือราศีสิงห์อันนี้ลงเรื่องคู่ความรักไม่ดีนะคะแล้วก็จะทำให้เราเสียอกเสียใจอาจจะแบบว่าโดนแบบแฟนบอกเลิก
อ่า อ๋อ อืม โดนเท
โดนเท หรือบางทีอาจจะแบบว่าโสดอยู่แล้วเจอหลอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ย ความรักไม่ดีดังนั้น3ราศีนี้พฤษภมีนสิงห์เนี่ยเป็น3ราศีที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยทีนี้ราศีที่แบบว่าก้ำกึ่งเนี่ยราศีเมษเนี่ยมันเหมือนจะดีแต่มันอาจจะยังดีไม่สุดมันก็จะเริ่มดีขึ้นเริ่มขยับขยายเริ่มได้ลงทุนเริ่มทำนั่นทำนี่มีโอกาสมากขึ้นสำหรับราศีเมษดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีเมษนะคะต้องบอกว่าโดยรวมของดวงเนี่ยก็ถือว่าเริ่มขยับดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินเริ่มดีขึ้นเริ่มหายใจได้ราศีต่อมาก็คือกรกฎการเงินก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ลงทุนได้แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าค้าขายออนไลน์แล้วจะปังนะราศีกรกฎ
ไม่สุด อืม อืมหือ เลขาหนูนั่งยิ้มแล้วแม่
เนี่ยค้าขายออนไลน์ได้นะราศีต่อมาที่อยู่ในกลุ่มที่แบบว่าเริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะฮะเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างเริ่มลงตัวก็คือพิจิกเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะพังเพราะคำพูด
อ่า ค่ะ อ่า
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิม
อ่า
หลายๆอย่างที่คุณคาดหวังนะคะก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นการเจรจาต่อรองคำพูดคำจาอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบผลดีกับตัวคุณได้แต่มันจะมีราศีที่ดีมากๆ6ราศีที่บอกเลยว่าเป็นราศีที่ปังเอาให้ราศีแรกก่อนนะราศีนี้บอกเลยว่ามันปังขึ้นปังขึ้นแน่นอนเลยนะคะก็จะมีตั้งแต่เมถุนมีธนู
อืม อืม ให้หนูลุ้น ค่ะ
ธนูของนางนะคะกุมก็กลับมาแล้วนะคะกุมก็กลับมาแล้วราศีกุมแต่ของคุณสามีเขามีชงนิดนึงแต่เดี๋ยวคุณแมนการินจะแก้ชงให้
คุณสามีหนูคุม อ๋อ ปังปัง
การแก้ชงไม่ต้องไปทำบุญถึงวัดก็ได้ในช่วงโควิดเรามีเรื่องให้แก้ชงเยอะมากนะ
อ่าอ่าเลิศเลิศค่ะแม่ เยอะค่ะค่ะ
มีเมถุนมีธนูมีกุมนะคะมีมังกรมีตุลนะมีการเป็น6ราศีที่ดีมากๆในปี
ค่ะ โอ้
2565 นะคะเมถุนเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของงานการเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานราชการอะไรอย่างเงี้ยจะเติบโตมากๆมีผู้หลักผู้ใหญ่อุ้มชู
อืม
ส่วนราศีธนูเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการ ริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็ปังแล้วก็บอกเลยว่าปากพารวย
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่
ถ้าพูดอะไรดีๆปุ๊บก็คือรวยมากนะราศีธนูนะคะปีคู่กับมังกรเลยมังกรนี้บอกว่ายิ่งเดินทางยิ่งรวยนะมังกรเนี่ยราศีกันก็โดดเด่นเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้แบบว่าตกลงปรงใจโดนขอแต่งงแต่งงานราศีตุลก็เลิศนะคะในเรื่องของการงานการเงินอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จแต่ต้องบอกนะว่าราศีกุมมีเกณฑ์มีทายาทนะถ้าเรื่องของความรักนะโอเคอันนี้คือ12ราศีแบบรวบรัดตัดตอนแต่ว่าปีชงเนี่ยปีหน้าปีนักกษัตริย์
โอ้ยตายละ โอ้ ปีนักกษัตริย์แม่
ปีนักกษัตริย์มี4ปีที่ต้องชงนะคะมาเสงขานแล้วก็วอกนะคะแล้วก็กุลนะคะ4ปีเนี้ยนะคะที่เป็นปีชงในปี65ดังนั้นก็คือใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็อาจจะไปแก้ชงที่วัดมังกรวัดเล่งเน่ยยี่หรือศาลเจ้าพ่อเสือก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลาไปแก้ชงอ่ะขายของ
หนูชอบมากแม่การใช้วอลเปเปอร์สายมัวมันไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะล่าสุดหนูไปวันเกิดเพื่อนแล้วก็ไปกัน8คนทั้งโต๊ะมันใช้กัน6มีแค่หนูที่ยังไม่ได้ใช้ไอคนที่ใช้เนี่ยคนดังนะแม่เป็นยูทูบเบอร์ดังอันดับหนึ่งเลยนะ
นั่นไง
แม่ตอนนี้คนใกล้ตัวหนูใช้กันหมดมีหนูที่ยังไม่ใช้เพราะว่าหนูอะอยากมาทราบความจริงจากแม่ว่าใช้แล้วมันปังแล้วมันจึ้งมันดียังไง
ของเราเนี่ยนะโฮโรวอลเปเปอร์เนี่ยนะวอลเปเปอร์เสริมดวงใช้ทั้งหมด4คนนะหมอดูอ่ะหมอดูต๊อกแต๊กA4เรื่องสี
อ่ะ
อาจารย์แมนการินเรื่องตัวเลขหมอวังเรื่องไพ่อาจารย์คฑาเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องภาพ
อ่ะ อุ้ย
ครบทั้ง4คน
ขอเชิญหมอเลขด้วยพี่แมนค่ะขออนุญาตค่ะพี่แมนเชิญค่ะพี่แมน
คนนี้เป็นคนที่ดูตัวเลขและดูเบอร์โทรให้หมอดูต๊อกแต๊กทำให้หมอดูต๊อกแต๊กเปลี่ยนจากรถญี่ปุ่นกลายเป็นรถยุโรปก็คือคนนี้
เหรอคะ
ตัวเลขอ่ะต้องเชื่อเขา
พี่แมนสวัสดีค่ะพี่แมนการิน
สบายดีนะครับเราเนี่ยโอเค
สบายดีค่ะพี่แมนค่ะพี่แมนทำไมถึงเกิดเป็นวอลเปเปอร์เล่าให้น้องมิวกี้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่แมน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยมานานละในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับแล้วก็พยายามที่จะแบบพัฒนาในเรื่องของศาสตร์เนี่ยเอาเรื่องตัวเลขเนี่ยมาอยู่รอบตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้อยู่กับสิ่งที่อยู่ที่ง่ายสุดก็คือเรื่องของเครื่องมือสื่อสารก็คือโทรศัพท์เรารู้สึกว่าเราเนี่ยจะทำยังไงดีให้สิ่งพวกนี้มันเห็นทุกวันก็เลยมองว่าเรื่องของการใช้วอลเปเปอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจปกติแล้วอาถามมิวกี้เล่นๆใน1วันเนี่ยจับโทรศัพท์บ่อยปะ
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋อ บ่อยมากค่ะ
ตามสถิติแล้วเนี่ยใน1วันเนี่ย
ค่ะ
คนเราเนี่ยเปิดโทรศัพท์เนี่ย 11.5 ชั่วโมงต่อวันเปิดขึ้นมาดูหน้าจอเปิดขึ้นมาดูเนี่ยเพราะในการที่แบบว่าเราเนี่ยเปิดมาปุ๊บเจอสิ่งที่มันดีๆที่มันสามารถ
อ่ะ
synchronize หรือ sync กับเราได้แล้วมันเป็นสิ่งที่มีการจัดวางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์ของสีของแม่ต๊อกแต๊กเองเรื่องของไพ่เรื่องของตัวเลขเรื่องของฮวงจุ้ยถ้ามันมีสิ่งที่มันดีพวกนี้อยู่รอบตัวมันก็จะ sync สิ่งนี้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองครับ
ค่ะ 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 อ๋อพี่แมนก็เลยเป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงขึ้น
อ่า
ใช่
มา
ใช
ค่ะใช่ค่ะก็เป็นโปรเจกต์ที่ร่วมมือกันต้องบอกอย่างเงี้ยว่าอย่างพวกเราเองเนี่ยเราก็ลองใช้กันมาก่อนจริงๆพวกเราอะ
่ ใช่ครับ อืม
plan กันมาสักพักแล้วแล้วพวกเราก็ช่วยกันออกแบบอย่างแม่ดูเรื่องสีแม่ก็จะแบบดูระบบหลังบ้านเรื่องสี customize ของแต่ละบุคคล
ไม่ใช่ว่า
มันจะเหมือนกัน
คนนึงเหมือนกัน ไม่ใช่
no no
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่การส่งต่อแน่นอนถามว่ามันจะมีโอกาสเหมือนกันไหมมันมีโอกาสเหมือนกันถ้าพื้นดวงใกล้เคียงกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่การส่งต่อแบบว่าวันนี้ฉันอยากให้เธอเอาอันนี้ไปอ่ะเธอส่งให้คนนี้ด้วยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าดวงมันคนละอัน
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของความรัก
ใช่
เราดูในเรื่องสัญลักษณ์ของการจัดวางโดยอาจารย์คาถาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆ
คาถา
อ๋อ
คนพอเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเหมือนของเราเลยเลขก็คล้ายกันไพ่ก็เหมือนกันเพราะว่าต้องการเรื่องความรักเหมือนกันแต่เรื่องของสีบางครั้งต่างกัน
ค่ะ อ่า
ต่างกัน
หรือแม้แต่รองเท้าเนี่ยบางทีนะสีนี้อยู่ตรงนี้บางทีอีกคนนึงอยู่ฝั่งนี้มันมีการสลับแต่บางคนมองผ่านๆเฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนของเราเลย
แล้วแต่รอบ
แต่ไม่ใช
แต่จริงๆแล้วไม่เหมือน่กันอาจารย์คาถาก็เป็นคนวางฮวงจุ้ยทั้งหมด
วันนั้นเปลี่ยนวอลเปเปอร์ตอนที่จะขึ้นทำนาคีลงมาปุ๊บก็คืองาน confirm ซึ่งมันปังต้องดู
มากเลยนะแล้วแบบหนูเพิ่งเคยเห็นว่าแบบมีตัวเลขตรงเนี้ยค่ะพี่แมนอันนี้คือเลขของที่พี่แมนเป็นคนวางเอง
ครับ อืม ใช่ครับ อันนี้เป็นคนออกแบบตัวเลขเองทั้งหมด
ใช่
ก็คือจะมีเรื่องของความต้องการที่เข้ามาเกี่ยวข้องในว่าเลขตรงนี้จะเหมาะกับใครนะครับ
ชอบ อ่า
บางคนแบบเฮ้ยเลขเหมือนกันเลย
ค่ะ
แสดงว่าเขามีความต้องการที่คล้ายกัน
แล้วคนนี้246เขาต้องการอะไรคะพี่แมน
เป็นเรื่องของความรัก และสามารถตอบโจทย์เรื่องของเงินได้ด้วย เพราะว่า 3ตัวนี้เป็นเงินทั้ง3ตัว
ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องเงินเนี่ยในนี้หน้าโฮมเป็นเงิน
อันนี้เงินชัดเห็นว่า 2 4 6 เหมือนกันเห็นปะ
ตั้งแต่ปรับเรื่องเงินมาก็คือเนี่ยมีโชค2งวดติดเลยเพราะว่า
ไม่เราสวยด้วยนะคือมันไม่ใช่แค่แบบมูเต
ใช่
ดูดีอ่ะดูดีดูแบบกล้าถืออ่ะใช่ปะ
ลูอ่ะ ใช่ เราคือแบบบางอันเราพูดตรงๆนะคะเห็นเพื่อนใช้แล้วแบบอะไรวะลายอะไรอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือสวยมากเลยดูดิตอนแรกอะหนูอะไรใช้อะไรกันแต่ตอนเนี้ยช่วยทำให้หนูหน่อยนะคะ
อืม อืมอืม จัดไปครับได้เลย
ช่วยทำให้หนูเลยค่ะนี่ปังมากแม่หยุดคุยกับผู้ชายเดี๋ยวนี้นะ
เออผมตก
ไม่ใช่เขาสั่งวอลเปเปอร์จ้านี่ค่ะเขาสั่งวอลเปเปอร์ค่ะดิฉันต้องรีบตอบเขาค่ะ
คนนี้เป็นใครรู้เลยดังมาก
โอ้ย
เฮ้ย
คนดังหนูย่อให้ชื่อรายการเขามีคำนี้มีคำนี้
เลย สับปาก
<laughs> พี่แม่พูดไปแล้วแล้วพี่หวานเจี๊ยบแม่
เนี่ยคือแบบดูแต่ละคนที่ใช้เห็นป่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วอะเอาจริงๆแค่ search คำว่า Horowall นะว่าใครใช้บ้างโอ้โหจบอะ
เยอะมากแต่มิวกี้จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้พี่แมนคะทำอันเนี้ยดีมากเลยนะคือบางทีอ่ะเราต้องการพลังต้องการความเชื่อมั่นแต่
เยอะมาก
อือฮึ
บางทีเราไม่สะดวกที่จะแบบถือหรือใส่หรือหยิบอะไรไปอ่ะแต่ตอนนี้มือถือนี่เหมือนปัจจัยที่5เลย
อืม
ใช่
เราเปิดมาปุ๊บเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบ
อุ่น
อย่าง
อืม
ใจ
น้อยก็ได้จิตใจเราละรู้สึกแล้วโอเคแล้วก็ส่วนในเรื่องของผลของมันเนี่ยเพื่อนมิวกี้ทุกคนที่ใช้บอกว่าปังมากวันนี้นะคะสำหรับแฟนๆของ
ใช่ครับ อืม
Milky Praiya นะคะพี่แมนกับพี่ต๊อกแต๊กใจดีมากแจกให้10รางวัลไปเลยค่ะ
เอ๊
ง่ายมากนะคะกติกาคือกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็บอกมาว่าทำไมถึงอยากได้โฮโรวอลไปเสริมดวงคุณค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่แมนกับแม่ต๊อกแต๊กก็จะช่วยทำให้
customize ขึ้นมาใช่ค่ะ
ใช่ครับ
customize ให้ก็คือตามดวงถ้าผู้โชคดีนะคะก็ส่งมาบอกทางแอดมินของทาง Milky Praiya ได้เลยแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นคนส่งดวงวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยเพศต่างๆนานาอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆนานาของพื้นดวงอะค่ะมาให้พวกเราก็จะออกแบบให้ 3-4 วันค่ะตอนนี้เราเพิ่มพลังงานของแอดมินเราเพิ่มแล้วฝั่งคนตอบไลน์เนี่ยที่ไลน์
ค่ะ รอ
@horowall เนี่ยค่ะแอดมินของเราที่เข้าไปช่วยตอบเนี่ยก็เป็น100 คนละเดนก็สามารถจะส่งมาหลังบ้านแล้วเราก็ไปดูแต่ทุกคนอะเราใส่รายละเอียดให้แบบอย่างตั้งใจ
อืม
หนูถามนิดนึงว่าคนนึงเนี่ยสามารถใช้อันนึงเนี่ยได้นานแค่ไหนหรือว่าแล้วแต่เราอยากจะเปลี่ยน
วอลเปเปอร์เนี่ยมันก็จะอยู่กับเรามัน3 เดือน 6 เดือนได้ แต่บางทีมันไม่ได้ว่าจะอยู่กับเราไปตลอด เพราะบางทีดวงของเรามันเปลี่ยนทุก 7 วัน แอบโปรโมทเลยละกัน แม่กำลังมีโปรเจกต์นะคะ เป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงปีชง
เฮ้ยสุดยอดนี่แม่บอกทีแรกเลยนะเนี่ย
บอกที่แรกเลยไม่ได้บอกใครเลย
ที่แรกเลยเหรอแม่
จริง
แม่เองก็เกิดปีกุลที่แม่จะชงปีหน้า
ค่ะ
แม่ก็เลยปรึกษากับแมนปรึกษากับอาจารย์คทาแล้วก็พี่หวังว่าเอ๊ะเรามีวอลเปเปอร์เสริมดวงปีชงไหมเพราะว่าแม่ก็จะใช้ทั้งวอลเปเปอร์เดิมกับวอลเปเปอร์เสริมดวงปีชง อาจจะเร็วๆนี้อยู่แล้วแหละเพราะตอนนี้พวกเรากำลังทำการบ้านกันอย่างหนัก
แต่ตอนนี้คือใช้เสริมดวงมงคลไปก่อนเลย
อันนี้คือเสริมเรื่องตามความต้องการเรา
อันเนี้ยต้องบอกเลยอันนี้เป็นพื้นฐานดวงที่พวกเรา customize ตามพื้นฐานดวงและสิ่งที่คุณอยากได้
ตอนนี้ในหัวหนูระหว่างคุยกับพี่แมนกับแม่ไปหนูคิดว่าเออแล้วกูต้องใช้กี่อันว่ามือถือแล้ว
ครับ
ลูกน้องก็ต้องใส่นะลูก
ก็ ใช่ พวกเราต้องใช้ให้หมดวันนี้ขอบคุณแม่กับ
จิ้มไป
โอ้ย
พี่แมน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆนะค
มากค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะได้โฮโรวอลเปเปอร์ไปเสริมดวงให้จึ้งให้ปังแบบแม่ตอกแตกกับพี่แมนนะคะก็เข้าไปตามนี้ได้เลยค่ะวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
จะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ใช้โฮโรวอลนะคะของพี่แมนการินกับแม่ตอกแตกนะมันปังจริงนะอันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะของมิวกี้สีชมพูส่วนด้านในนะคะของมิวกี้เนี่ยจะเกี่ยวกับชื่อเสียงฉันก็ไม่รู้ว่าแบบมันบังเอิญหรือว่าอะไรนะพอพี่แมนส่งมาเสร็จใช่ไหมคือตอนกลางคืนอ่ะเธอมันไม่น่าจะมีเงินแบบโอนเข้ามาแล้วก็มีเงินโอนเข้ามาประมาณแสนกว่าบาทอ่ะฉันก็แบบฮะหลังจากที่ใช้โฮโรวอลเปเปอร์นะคะมันก็ปังจริงๆอ่ะเธอเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะคะแต่ว่าใช้ทั้งหน้าจอล็อกแล้วก็หน้าจอ home เลยค่ะถ้ามันสวยด้วยนะมันไม่ใช่แบบน่ากลัวหรือตลกอ่ะนึกออกปะข้างในก็จะเป็นสีแบบสบายตา
อืม
ก็เข้ากับเราอ่ะมีนกยูงมีกวางมีมังกรแล้วก็แบบเลขมงคลเอายังไม่ทำอีกเหรอ
ยังไม่ได้ทำรอพี่กี้รีวิวก่อน
โอ๊ยทำได้แล้ว